กู้เงินดอกเบี้ยต่ำมาซื้อหุ้นดีไหม มีคนสอบถามเข้ามาครับว่าไปเจอเงินกู้นะฮะที่อัตราดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยจะไปกู้มาเพื่อมาเอาผลตอบแทนสูงๆจากหุ้นดีไหมเห็นคนนู้นก็ทำได้เห็นคนนี้ก็กำไรอันดับแรกเลยก่อนที่คุณจะไปกู้มาผมอยากให้คุณย้อนกลับมามองตัวเองมาถามตัวคุณเองก่อนว่าที่คุณคิดจะมาลงทุนในหุ้นเนี่ยตอนนี้คุณมีความรู้แค่ไหนคุณอ่านคุณทบทวนนะครับคุณหาความรู้มาได้มากน้อยเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าคุณเห็นคนนู้นก็ได้คนนี้ก็ได้คนนั้นก็บวกคุณก็เลยอยากทำตามบ้างคุณไม่ควรลงทุนในสิ่งที่คุณไม่มีความรู้นะอันนี้ผมอยากให้คุณย้อนกลับมาถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยคุณแน่ใจแล้วนะทีนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณมีความรู้และคุณฝึกฝนมาพอสมควรแล้วผมก็มองว่าการไปกู้เงินที่อัตราดอกเบี้ยต่ำๆมาลงทุนเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเพราะมันเป็นการสร้างโอกาสให้ตัวเองคุณมีความรู้แล้วแต่คุณไม่มีเงินทุนก็ต้องยอมรับเนาะว่าคุณก็ไม่สามารถหาผลตอบแทนได้จากหุ้นแต่เมื่อคุณกู้มาแล้วสิ่งที่ผมอยากให้คุณคำนึงก็คืออันดับแรกสมมุติถ้าคุณซื้อหุ้นคุณเสียก่อนแล้วคุณขาดทุนก่อนชาวบ้านเขาก็คือคุณเสียอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นั่นเองลำดับถัดมานอกเหนือจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่เสียค่าหุ้นตัวนั้นผิดทางล่ะคุณขาดทุนหุ้นอีกเท่ากับคุณขาดทุนสองเด้งนะตรงนี้คุณจำเป็นจะต้องประเมินว่าถ้าคุณขาดทุน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรับได้ไหมถ้าคุณบอกว่าคุณรับได้บวกกับดอกเบี้ยที่คุณเสียเนี่ยคุณยังอยู่ในฐานที่คุณแบบรู้สึกโอเคซื้อโอกาสในการลงทุนแบบนี้ผมมองว่าคุณก็สามารถไปกู้มาลงทุนได้แล้วอย่าลืมนะนะฮะว่าหาแผนสำรองฉุกเฉินด้วยว่าถ้าคุณไปกู้มาแล้วหุ้นขาดทุนดอกเบี้ยตัวนี้มันก็รันมันก็วิ่งเรื่อยๆอ่ะแล้วคุณจะทำยังไงคุณจะหาเงินก้อนไหนมาปิดหนี้คุณมีวิธีการยังไงผมอยากให้คุณลองคิดในเคสที่มันแย่ที่สุดว่าคุณจะจัดการเขาได้ยังไงเคลียร์หนี้ก้อนนี้ให้มันหมดเพื่อซื้อโอกาสได้ยังไงก็ฝากเอาไว้คอย recheck ตัวเองก่อนคอยถามตัวเองก่อนไม่ใช่ว่าเห็นคนนู้นทำได้คนนี้ทำได้แล้วเราจะทำได้อย่าลืมหาความรู้ให้ตัวเองเพิ่มขึ้นครับ